คลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการปลด Gmail ของมือถือ Redmi Note 11 4G กันนะครับ ขั้นแรกไปที่โปรแกรมของ Unlock Tool นะ เลือกโหมดของ MI นะครับ จากนั้นเลือก Security พิมพ์ค้นหาเลย Note 11 นะ ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นว่า 11 4G นะครับ มันจะเป็น Note 11 ธรรมดา แต่ก็เป็น 4G นั่นแหละนะ ทีนี้ให้เราทำการแกะฝาหลังนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เราเอาแหนบจิ้ม 2 จุดนี้ให้ชนกันนะครับ จากนั้นเสียบสายตอนที่เครื่องปิดอยู่นะ ตอนที่จิ้มอยู่ พอเราจิ้มแล้วเสียบสายปุ๊บพอร์ต 9008 ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากพอร์ตขึ้นเรียบร้อยนะครับ พอร์ตไม่ error ให้เราทำการสั่ง erase frp ครับ จะเป็นการลบ Gmail ออกจากเครื่องนั่นเอง เครื่องนี้ผมออนไลน์ให้เพื่อนสมาชิกนะครับที่ทักมา ก็ทำให้ราคากันเองราคาช่างนะครับ ถ้าไหนสนใจถ้ามีเครื่องไม่มีโปรแกรมนะครับ มีคอมอยู่แล้วก็สามารถออนไลน์ได้นะครับ ขึ้น erase frp โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเครื่องเราก็เซตค่าเข้าใช้งานได้เลยครับ